คุณผู้ชมคะ <laughs> มัวแต่ว่าแซวกันนะคะ คือต้องบอกว่าช่วงนี้ข่าวของเจมส์จิรายุนี่มีอัปเดตทุกวันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเจมส์จิเนี่ยมีงานเข้าตลอดนะคะ
ยังไงแม่ ค่ะ
ใช่
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้ 7 วัน 7 งานค่ะ
ได้หยุดบ้างไหมพ่อ
เดินสายรับทรัพย์กันแบบปังๆปังแบบสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ
เราไม่พูดเกินจริงนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีอีกหนึ่งงานค่ะ แม้ว่าจะออกงานทียิบแต่ความหล่อความสดความใสโอ้โหใดๆเอาอยู่นะคะ ดูเอาหน้าจอเลยนะคะขนาดพี่เจมส์เขายืนข้างๆหนุ่มไอดอลรุ่นน้อง
หล่อมาก ค่ะ
เนียนกริบเนอะหล่อใสวัย18
เนาะ
ไปเลยจ้า เจอเจมส์จิรอบนี้นะคะ ต้องอัปเดตเรื่องบ้านที่กำลังสร้างอยู่กันหน่อยนะคะ หลายคนลุ้นนะคะว่าจะเป็นเรือนหอหรือเปล่า เพราะว่าเจมส์เนี่ยก็เมาส์เองนะคะ ว่าสาวโฟมหวานใจเขาเนี่ยก็มีส่วนร่วมช่วยกันการออกความคิดเห็นเรื่องบ้านนี้อยู่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะจ๊ะ
อ๋อไม่งั้นจะรู้ว่าเป็นเรือนหอ
หรือเปล่า
คือตอนที่สร้างอ่ะคือไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรือนหอไม่ได้เป็นอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันครับ
<laughs> อ๋อของลูกอะไรยังไม่มีแบบอนาคตอะไรยังไม่ได้คิด
แต่ว่าตอนที่ทำบ้านก็มีคิดเผื่อๆไว้
อ่า
แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบออกมาเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้น
ขนาดนาน คุณโฟแบบว่ามีแอบไอเดียอะไรบ้างไหมลูก
มีครับมีครับ
เออ
คือก็ไปปรึกษาเขาว่าแบบจะแบบออกแบบยังไงดีนู่นนี่นั่นอะไรดีอะไรเงี้ยครับคือเขา
เขาบอกว่าคนที่เป็นแบบแฟนกันเนี้ยบางทีคุยกันเรื่องบ้านมันจะมีแบบ เออ
ตีกัน
ขัดกันหรืออะไรเงี้ยของเราเป็นแนวไหนลูก
อ๋อ ก็เป็นเหมือนชาวบ้านเขาเลยครับ
<laughs> ความคิดใครเป็นใหญ่อะ
ก็ แชร์กันครับ
อ๋อ
แชร์กันแชร์กันแต่ก็เป็นลักษณะเหมือนชาวบ้านทั่วไป
อ่า
ก็คือตีกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็ติ
คือถ้าเกิดใครไม่ตีกันนี่ก็
แปลก
ลองโพสต์ดู ผมว่าคนน่าจะแบบลองไปถามว่าทำยังไงครับทำยังไงครับ
โอ้